อัปเดตมาแล้วนะครับสำหรับเกม Pet Racer ใน Roblox นะครับ เย้ ซึ่งก็เกมนี้เนี่ยผมไปถึงจุดสิ้นสุดได้แล้ว แล้วผมก็ปลดล็อกตรงนี้ได้แล้วนะครับ ซึ่งก็เหมือนมันมีอัปเดตมาใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเช็คก่อน เขาบอกมีคัน trading โอ้ มี Jungle World น่าจะ world ใหม่ แล้วก็มีไข่แบบใหม่ แล้วก็สัตว์เลี้ยง สิบหก แบบใหม่นะครับ แล้วก็ได้โค้ด หนึ่ง เค Like โอเค เดี๋ยวใส่โค้ด Weekly Coin แอล บี Reward อันนี้ไม่รู้ รีบาลาแล้วก็มี fix bug นะครับ โอเค เริ่มจากโค้ด หนึ่ง เค Like โอเค เรามาใส่กัน หนึ่ง เค Like จะได้ไหมฮึบได้ ได้อะไร เออ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ เรามาดูอันนี้ นอกจากได้ boost ขึ้นมานะครับ มี double luck มี chance ในการเปิดได้ golden นะครับ เออ earn double damage แล้วก็ double gem ส่วนตรงนี้ก็น่าจะยังเหมือนเดิม โอ้โห บวกหนึ่งเพชร equip หืมหืมหกร้อยห้าสิบเก้า Robux แพงกว่า <laughs> แพงกว่าของ Pet Simulator อีกนะเนี่ย Auto Hatch ก็สามเจ็ดเก้า Magic Egg โอ้โห คือแพงมาก แพง แพงเกินไป coin หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ Robux โอ้โห แพงมากครับ โอเค เรามาดูสัตว์เลี้ยงเรา ผมเปิดได้ไอตัวนี้มานะครับ พลังคือเยอะมาก คือไปเปิดได้อยู่ดีๆก็เปิดได้มันเป็นระดับแบบ Mysterious นะครับ แล้วก็อันนี้ผมไปทำเป็น Golden มาเหมือนเดิม ทั้งหมดนี่ แล้วตัวพวกนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเอาไปเราเอาไปทำอะไรได้นะครับ โอเค เรามี Daily Gift ด้วย Daily Gift ด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวเราลอง auto ดูนะครับ ดูซิว่าจะยังไง เดี๋ยวเราค่อยไปดูไอ้ตรงสุดนะครับ มาแล้วอันที่เก้าคือเราไปอย่างรวดเร็วมากเลยครับ เพราะไอ้ตัว Mysterious ตัวเดียวเลยนะ เนี่ย แค่นี้ ใกล้แล้ว อันสุดท้าย อันสุดท้ายก็จะครบหนึ่งร้อย และอันนี้ทำแป๊บเดียวก็จะครบแล้วครับ ใช่ ทันแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็ตุ้ม เรียบร้อย ได้แล้วก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนานค่อนข้างนานเลยนะครับ มันก็อัปเดตมาเนาะ ซึ่งที่ผมได้คือตัวนี้นะครับ แต่อยากรู้ว่าตัวนี้พลังจะขนาดไหนอะขนาดตัวนี้คือพลังเยอะแล้วอะดูบู บูแค่สาม สามหมื่นกว่า บู golden ด้วยนะ อันนี้ตัว mysterious แบบธรรมดาเลย เก้าหมื่นครับ เกือบแสนหนึ่งแล้วอะส่วนอันนี้ก็เลเวล มันอยู่ที่เลเวลด้วยนะครับ ถ้าเลเวลยิ่งสูงเนี่ย พลังมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นได้นะครับ แล้วก็อันนี้ Golden Machine เหมือนกัน เท่ายี่สิบห้า coin คืออะไร ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เหมือนจะมี huge update อยู่ เออ อีกแปดชั่วโมงสิบแปดนาทีนะครับ ถ้าที่เป็นเวลาของเราก็ประมาณตีห้า ใครจะไปอยู่ โอเค มี Golden Machine ครับ อันนี้ โอ้ยี่สิบล้าน damage เลยเหรอ สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux แพงมาก แพงจัด อันนี้เราต้องใช้อะไรซื้อนะ ผมจะไม่ได้ อ๋อ ใช้ win ซื้อ มา เดี๋ยวเราลองไปตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวมี complete เออสำหรับ New World นะครับ เออ มี upgrade shop ด้วยแต่โอ้ coming soon โถก็มี Golden Machine เหมือนเดิม แล้วก็มี My Collection โอเค มีแค่นี้มั้ง โอเค เราเรามี Crown อยู่นะครับ งั้นเดี๋ยวเราใช้เป็น double damage ดีไหมโอ้ แต่ว่ามันหืมค่อนข้างแพงนะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก เราลองดูไปก่อน อืม เราลองซื้ออันนี้ดีไหมลองซื้อแค่อันเดียวพอ เราจะได้แบบระดับ rare rare โหยี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์โอ้มีบาเรลด้วย อยากได้คาวบอยเหมือนกันนะเนี่ย ไหนดูซิ ตัวนั้นคือตัวนี้พลังหนึ่งหมื่นตัวนี้ล่ะ อ๋อสองหมื่นกว่า ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เราเรามาอู้นี่เราได้ของฟรีแล้ว ฮ่าฮ่า common อ๋อ นี่ไง ถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกด่านต่อไปอะไรอย่างนี้ ไข่ที่เราได้มันก็ต่อไปเหมือนกัน อุ้ย อันนี้ตัวอะไรเนี่ย ไหนขอดูดิ อ๋อ ตัว Legendary หรือว่าคาวบอยใช่เหรอ ไม่น่าใช่คาวบอยเออ ไม่ใช่คาวบอยครับ ตัวนี้ตัว Legendary เมื่อกี้เราได้ตัวปกติเลย ไหนพลัง อู้พลังก็สูงอยู่นะ ปกติแต่พลังสูงมาก แสดงว่าตรงนี้ก็พลังน่าจะสูง แล้วไปตรงนั้นพลังน่าจะสูงกว่า แล้วก็เวลาการพังเนี่ยก็น่าจะสูงกว่าเหมือนกัน โอเค อันนี้ยังได้อยู่ครับ โอเค อันนี้มีโอกาสที่เราจะไม่ได้ครับ มันครึ่งหนึ่งคือสิบใช่ไหม เราต้องได้ เราต้องได้ครับ เฮ้ยได้ ผมว่าได้ ได้ แต่ว่าอันที่ห้าสิบเนี่ยไม่น่าได้แล้ว โอเค เฮ้ยได้ ได้อยู่ โอเค เยี่ยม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 ไปเลย ไปเลยวิ่ง เหรียญดูเหมือนจะได้เยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าอันนี้บอสผมว่าไม่รอดแล้วแหละ โอ้โห สิบสองล้าน ครึ่งหนึ่งสิบวิจะทันไหม ผมว่าไม่ทัน ไม่ทัน อืม ไม่ทันล้านเปอร์เซ็นต์เลย แต่อันนี้ได้เหรียญเยอะนะครับ ด่านนี้ได้เหรียญเยอะกว่าเดิม มา ไม่ทัน ไม่ทันแน่นอน เอือ ไม่ทัน กลับมาก่อน ยังยังยังไม่เอา auto race อู้ได้ไข่ใบนี้แล้ว เยี่ยมเลย มันมีตัวอะไรบ้าง common rare legendary อะไร epic เหรอ หรืออันนี้ epic อันนี้ legendary ไม่รู้ อันนี้ mysterious ครับ โอ้โห มา เคลมมา ของดี สาธุ <laughs> ของดีที่สุดเลยมั้งสี่เออหนึ่งหมื่นสี่พันสูงอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ เออ ผมว่านะเราสุ่มดีไหม สุ่มใบนี้ไปเลยละกัน มา ของดีๆเธอ ขอล็อก หายไปกับตาทั้งหมดเลย มา อันนี้บ้าง สุ่มอันนี้บ้าง ใช้เงินในก่อน <gasps> ฮะ Mysterious ขอดูหน่อย มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน หรือเปล่า เราได้ Mysterious จริงหรือเปล่า เมื่อกี้เราได้อะไร ไอ้นี่ใช่ปะ ไม่ใช่ Mysterious ผมว่า Mysterious ที่เราเห็นมันคือไอ้ Mysterious ของไอ้เจ้า Knight ได้หรือเปล่าเนี่ย ไหนลอง Equip Best สิ นี่ไงตัวนี้ก็ยังได้อยู่ พลังดีกว่า จะแสดงว่าไอ้เมื่อกี้ที่เราได้คือเจ้า Epic ตัวนี้ โอเค แสดงว่าไอ้ Mysterious นั้นคือไอ้เจ้าตัวนี้ มันมาหลอก เฮ้ย มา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  เมื่อกี้ผมฟาร์ม เอ เอฟ เค มาพักหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ได้มา สองจุดแปดหก ล้านนะครับ เยอะมาก ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาซื้อนี้เลยดีกว่า ไม่รู้ว่า hatch สามโอ้โห เออ ก็แพง มา เรามา hatch ทีละหนึ่งก็ได้ อู้ epic อันแรกครับ <gasps> มิส Mysterious อยู่ไหน อ้าว ทำไมไม่ได้ เมื่อกี้ได้ Mysterious มาแล้วนี่ไง โอ้โห พลัง หกจุดสอง ล้าน Equip Best เป็นตัวไหน นี่ตัวนี้อันดับหนึ่ง Mining Craft เป็นอันดับสอง โอ้ สี่แสน ส่วนอันนี้หนึ่งแสนกว่าเอง น้อย ด- ดูน้อยไปเลยอะ โอเค rare Epic อีกอันหนึ่ง เยี่ยม อ่ะ อันสุดท้ายแล้ว เก็บเงินก่อน ดูซิว่าเราทำเป็น golden อันไหนได้บ้างนะครับ โอ้ ยังไม่ ยังไม่ได้เลยอะ งั้นเดี๋ยวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ เดี๋ยวเรา equip ตัวที่ดีที่สุดกันเลย แล้วตัวนี้ก็ไร้ประโยชน์ไปแล้ว <laughs> ดูไร้ประโยชน์ไปเลยอะ พอมีตัวที่ดีมากๆ แล้วตัว ตัวนี้ ดูซิว่าเราจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ใช่ เมื่อกี้ผมหลุด ผมก็เลยต้องเอาใหม่หมดเลย ใช่ แล้วคือตอนนั้นผมได้ ได้กิฟต์มาเยอะแล้วด้วยอะ โอเค ดูเหมือนว่าเราจะผ่านไอ้ห้าสิบอันนั้นมานานแล้วนะ ใช่ มาถึงอันที่หกสิบแล้วอะ จะปลดล็อกอันใหม่ได้แล้ว โอ้โห โอ้ อันนี้ห้าสิบล้านแต่เรายังได้ อันที่แปดมา จะได้อีกไหม ผมว่ามีโอกาสได้อยู่นะ โอ้โห อันนี้ร้อยล้าน แต่เราก็ยังทันครับ ไปแล้วอันที่เก้าสิบ โอเค เก้าสิบมา อ๋อ อันนี้ยังแปดสิบอยู่ แต่มันแค่อันที่เก้าครับ ใช่ โอเค ยังได้ ยังได้ อันที่เก้าสิบ อันนี้ โอ้โห สองร้อยล้าน rush time เราคงหมดแล้วแหละ แต่ยังได้ ยังได้ ทำ damage ทีละเก้า เก้าล้าน ก็นับตีเป็นสิบล้านไปเลยก็ได้นะ มา อันนี้ล่ะ จะได้ไหม เดี๋ยวเพิ่งรู้นะว่าเล่นมารอบนึงเนี่ย เราได้เงินเป็น <laughs> สามล้านเลย เดี๋ยวอาจจะไปสุ่มหน่อยนึงอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวค่อยเก็บไว้ เผื่อโลกต่อไปไข่น่าจะแพงขึ้นนะครับ น่าจะหลักล้านเลยแหละ อันสุดท้าย โอ้โห <laughs> หนึ่งจุดห้า billion เนี่ยนะ โห เยอะมาก ไม่ทันครับ เอา gift รอไว้เลย อ่ะ หนึ่งร้อยเพชร เอาไปทำไมก็ไม่รู้ ตอนนี้ ตอนนี้เพชรเราทำอะไรได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ win เรามีทั้งหมดหกนะครับ แล้วก็เออเดี๋ยวผม turn off ก่อน win เรามีหกใช่ไหม hoverboard เราโอ้ต้องใช้สิบ win ในการปลดล็อก น่าจะต้องซื้อนะ ใช้ win ในการซื้อเลยครับ มันเดี๋ยวเราควรที่จะมาเปิดดูเพิ่มนะครับ ถ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลังมันเท่าไหร่นะ เออ Mysterious ตัวนี้ แปดล้านครับ Cowboy Cactus ใช่ไหม เราก็ต้องได้ไอตัวพวกนี้น่าจะอีกเยอะๆเลยแหละ ไม่ก็เอาตัวนี้มาทำเป็น golden นะครับ อ่ะ ลองดูตอนไหนที่มีตัวดีๆมาเดี๋ยวผมค่อยมาแล้วกัน <gasps> โห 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 ตัวไหนเนี่ย อยู่ไหน นี่ Overlord Cactus หมาตัวที่ดีที่สุด โอ้ พลัง สิบ ล้าน อันนี้ แปด ล้าน โอ้ ดีขึ้นครับ แต่คงยังดีแบบขนาดนั้นไม่ได้ งั้นตัวนี้ก็คือเราไม่ได้ใช้แล้วอะ โอ้ โอเคเลย โอเค สุ่มต่อ ผมรู้แล้วว่าโชคเรามาจากไหน นี่มันมีคูณสอง luck event แน่เลย โอเค แล้วตอนนี้พื้นที่กระเป๋าเราก็เต็มแล้ว เราต้องทำยังไง delete ใช่ไหม เนี่ยไอ้พวกหมาเนี่ย เนี่ย พลัง โอ้โห สอง เก็บไว้ทำไมตอนแรกเนี่ย อ่ะ delete มา delete ออกไป ลากอย่างนี้ไม่ได้ ทำเหมือนเพชรซิมไม่ได้ครับ อ่ะ ตัวพวกนี้เราก็ออกไปด้วยเลย นี่นี่นี่ออกไป ออกไป ออกไป เอากด delete ไป อ้าว นี่พลังมันห้าร้อยยี่สิบน้อย ตัวไหนที่มันไร้ประโยชน์เรา delete ไปได้เลยครับ นี่ตัวพวกนี้ผมจะ delete confirm เออ ตัวนี้อาจจะเอาไปทำเป็น golden อาจจะพลังไม่ได้สูงมากนะครับ ฉะนั้นผมก็จะใช่ทำไมชอบไปกด equip best เนี่ย อ่ะ delete delete ไปเลย ส่วน horse เจ้านี้ rare เก็บไว้ก่อนก็ได้ เอ๊ะ ไม่ ไม่เก็บ cactus ผมก็จะ delete ไปนะครับ เพราะว่าไม่น่ามีประโยชน์อะไร อ่ะ ตัวที่เรายังสุ่มได้อยู่ ผมเดี๋ยวสุ่มไปต่อนะครับ เก็บพวกตั้งแต่ระดับ rare ขึ้นไปนะ เอาไปทำเป็น golden นะครับ ตัวที่เหลือผมลบไปหมดเลย เพิ่ม สามสิบ storage หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux Pet Simulator เพิ่ม หนึ่งร้อย storage ใช้ หนึ่งร้อย Robux ถูกกว่าเยอะ อ่ะ เดี๋ยวรอ auto delete เจ้า cactus ไปนะครับ โอเค ดีเหมือนกันนะเนี่ย มีแคคเออ มีอะไรอย่างนี้ lucky นี้เราต้องใช้กี่ Robux ไหน มาดู เก้าสิบเก้า ได้อยู่นะ แต่ว่ายังเพราะมันเราไม่ได้เล่นเกมนี้บ่อยขนาดนั้นนะครับ สุ่มมาพักหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้นานมากอะประมาณไม่รู้ถึงนาทีหนึ่งหรือเปล่านะ เงินคือลดไปเยอะมากแล้วครับ แต่ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนก็พอ เรามาดูสัตว์เลี้ยงเราก่อน เออ เจ้าเมเยอร์นี่เราไปทำเป็น golden เลย ไม่รู้ว่ามันจะมีแบบอื่นมาด้วยหรือเปล่านะครับ โอเค เราต้องใช้อันนี้นะ อึฟครับมา เรียบร้อย ไหนดูพลังสิหกหมื่นก็ไม่ได้ดีมากนะ แต่เผื่อมันมีทำเป็นแบบ rainbow dark matter อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เราลองไปดูใหม่ ผมว่าคือยังไงมันก็ยังไม่ได้อยู่ดีแหละ แต่ก็ลองดูก่อนนะครับ ระหว่างนี้ เคลมมา ได้อะไร ของดี ของดีดี epic ได้อยู่นะ epic claim อันนี้มา ของต้องดีมาก ต้องดีมากๆ business โอเค ผมไม่ทำเป็น auto delete มานะครับ อันนั้น แคคตัส เจ้าตัวนี้ ไหนบอกมันมี auto delete ไง delete ไป เจ้าตัวนี้ผมก็ยังเก็บไว้อยู่นะ เก็บไว้เผื่อครับ อ๋อ นี่เราเคลมตัวนี้มาแล้ว เราได้เป็น golden มาครับ ตัวนี้ เจ้า bandit นะครับ พลังก็หกหมื่นก็เท่าเท่ากับอันนี้เลย อันสุดท้ายต้องได้แล้วนะ ได้ ได้อะไรเนี่ย โอ้โห ดู ผมว่าไม่ได้ ไม่ได้เออ ไม่ถึงครึ่ง ไม่ถึงครึ่งไม่ได้ครับ นิดเดียวเองอ่ะ โอ้ มันนิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆครับ เราต้องการตัวที่มันดีกว่านี้สักนิดนึง เออ แต่ว่ามัน level up หรือเปล่า อันนี้มันเลเวลห้า ไม่รู้ว่าพลังมันจะขึ้นหรือเปล่านะ อ๋อ ลืมไปผม Equip Best แล้วตัวเนี้ยมันดีกว่ามันพลัง หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน อันนี้ แปด ล้าน อันนี้ สิบสาม ล้าน อ๋อ level up ก็เลยขึ้น เฮ้ย แสดงว่าอันนี้ทีมเราจะดีขึ้นมีโอกาสชนะได้สูงครับ มา ทีนี้ต้องเอาให้ได้ สิบหก สิบห้า โอ้ค่อนข้างค้างครับ จะได้ไหม ต้องได้แล้ว ต้องได้ โอ้โห ไม่น่าได้ ฮึบ นิดเดียวอะเฮ้ย เฮ้ย ได้ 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 เย้ ได้ด้วย ได้เฉย เฮ้ย เยี่ยมเลย โอเค งั้นก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมค่อยมาต่อกันในด่านนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ผมจะยังไม่เข้าไป รอคลิปหน้าแล้วกันนะครับ
金钱看齐，墙上写着“秦香莲”的三十。